สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนกันเนาะในแบบเดิมๆจ้ะคือขายบอนสีเนาะวันนี้แม่คนมือบอนมีบอนสีจ้ะต้นใหญ่ๆขายกันถูกๆเลยจ้ะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะเป็นไม้มีชื่อทุกกระถางเลยจ้ะใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้กันได้เลยเนาะทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่นะจ๊ะใครสนใจก็สั่งได้จ้ะช่องทางเดียวกับบอนสีเนาะก่อนจะเจอบอนสีก็ฝากกันเหมือนเดิมจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยเนาะอ๋อลืมบอกค่าจัดส่งอีกแล้วจ้ะค่าจัดส่งก็ยังเหมือนเดิมเนาะถ้าเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทนะจ๊ะถ้าโอนก็หกสิบบาทจ้ะแบบเหมาๆเนาะจะกี่ต้นก็ได้จ้ะไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะเรามาเจอบอนสีสวยๆกระถางที่หนึ่งกันเลยจ้า กระถางที่หนึ่งนะจ๊ะหน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะให้ดูความด่างเนาะนี่ด่างสวยๆอย่างนี้เลยเนาะโอ้โหใบนี้ใบล่าสุดจ้ะด่างได้ใจเลยเนาะเขามีชื่อว่าพรรัตนะนะจ๊ะพรรัตนะจ้ะกระถางที่หนึ่งนะจ๊ะกระถางที่สองนี่ก็พรรัตนะนะจ๊ะนี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะโหด่างสวยจริงๆจ้ะจ๊ะนี่สวยไม่รู้กี่สีเลยเนาะไม่รู้กี่สีในใบหนึ่งสีสันโอ้โหยิ่งได้แดดยิ่งสีจัดเลยจ้ะพรรัตนะนะจ๊ะกระถางที่สองจ้ากระถางที่สามจ้ะ อี พี นี้จะเหลืออยู่แค่ต้นหรือสองต้นเท่านั้นเนาะรัตนเทพนะจ๊ะรัตนเทพจ้ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างชมพูชมพูจะมีอีกต้นหนึ่งจะเป็นสีเขียวแต่อยู่ตรงไหนไม่รู้เลยแยกย้ายกันไปเลยจ้ะไม่รู้อยู่ตรงไหนกระถางที่สามนะจ๊ะรัตนเทพจ้ากระถางที่สี่จ้ะเป็นบอนใบหอกนะจ๊ะบอนใบหอกเขามีชื่อว่าใบเตยนะจ๊ะใบเตยจ้ะเป็นบอนใบหอกนะจ๊ะสวยๆเลยจ้ะ <coughs> ใหญ่ไข่จะกัดสีสวยมากเลยนะจ๊ะกระถางที่ห้านะจ๊ะนี่ก็ใบเตยจ้ะนี่เปิดด่างแล้วนะจ๊ะสีมาแล้วเนาะนี่สีเขามาแล้วจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่กระถางที่ห้านะจ๊ะใบเตยจ้า กระถางที่หกนะจ๊ะใบเตยจ้ะเป็นบอนใบหอกเนาะสีเขามาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่เริ่มแดงเลยเห็นไหมจ๊ะนี่เริ่มแดงเขาจะด่างแดงเนาะยิ่งใหญ่ยิ่งด่างจ้ะเพราะว่าถ้ายิ่งได้แดดยิ่งด่างนะจ๊ะกระถางที่หกนะจ๊ะใบเตยจ้ากระถางที่เจ็ดนี่ก็ใบเตยเนาะนี่ดูความสีของเขามานะเห็นไหมจ๊ะนี่ยิ่งโดนแดดยิ่งด่างจ้ะสู้แดดจะเป็นบอนสู้แดดใบหนาจ้ะใบเตยนะจ๊ะบอนใบหอกจ้ะกระถางที่เจ็ดจ้า กระถางที่แปดจ้ะโอ้อันนี้ใบสวยจ้ะทรงสวยเนาะใบหอกจริงๆเลยจ้ะ หอกยาวเลยเนาะกระถางที่แปดนะจ๊ะใบเตยจ้า กระถางที่เก้านะจ๊ะนี่ ดูสีสันของเขาจ้ะสีสันเขาเริ่มมาเลยเนาะนี่มาแดงๆสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่เก้านะจ๊ะใบเตยจ้า กระถางที่สิบโอ้โหอันนี้ใหญ่มากจ้ะใหญ่ก็เขาเลยเนาะใหญ่แล้วสวยเดี๋ยวแม่คนมือบอนดูใบล่าสุดของเขาก่อนเนาะนี่ด่างสวยจริงๆจ้ะด่างเหลืองเนาะนี่ดูดูจะเห็นจะโผล่มาให้เห็นเลยเนาะกระถางที่สิบนะจ๊ะใบเตยจ้ะสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ กระถางที่สิบเอ็ดจ้ะ ไม่บอกนี่จะรู้กันไหมจ๊ะว่าเขาชื่ออะไร ใหม่ๆแม่คนมือบอนก็ไม่รู้หรอกไปเปิดตู้เขายังงงว่าเอ๊ะอะไรเนาะ เขามีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณด่างนะจ๊ะด่างอย่างนี้เลยจ้ะนี่ด่างเหลืองด่างขาวเขียวอย่างนี้เลยนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณนะจ๊ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเขาแผลงออกมาได้สวยมากเลยเนาะนี่ด่างสวยจริงๆนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณนะจ๊ะกระถางที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ กระถางที่สิบสองจ้ะนี่ให้ดูความด่างของเขาเนาะนี่ ความด่างของเขาจ้ะเห็นไหมจ๊ะยิ่งใหญ่ยิ่งด่างยิ่งได้แดดยิ่งด่างเนาะ ด่างขาวอย่างนี้เลยนะจ๊ะขาวเขียวอย่างนี้เลยเนาะเห็นไหมจ๊ะแล้วดูใบนี้จ้ะนี่ด่างขาวอย่างนี้เลยนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณจ้ะนี่ดูใบนี้ด่างเหลืองสวยๆเลยจ้ะกระถางที่สิบสองนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณด่างนะจ๊ะ กระถางที่สิบสามนี่ก็เศรษฐีสุพรรณนะจ๊ะนี่ ด่างเปอะเปอะสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ นี่ให้ดูใบนี้เนาะดูความด่างของเขาจ้ะดูความด่างเนาะด่างเต็มใบเลยเนาะตรงนู้นจุดตรงนี้จุดจ้ะจะเป็นด่างเหลืองเนาะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณด่างจ้ะนี่ให้ดูความสวยและให้ดูไซส์ของเขาเนาะใหญ่มากเลยนะจ๊ะกระถางแปดนิ้วต้องรอเลยนะจ๊ะกระถางที่สิบสามจ้ะ กระถางที่สิบสี่จ้ะนี่โอ้โหดูความใหญ่แล้วสวยดูเห็นสีไหมจ๊ะ สีของเขาสวยมากเลยเนาะนี่ดูด่างเหลืองด่างชมพูด่างขาวอยู่ในใบเดียวกันเลยเนาะ สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ จะให้ดูใบนี้เนาะดูที่สะโพกของเขาจ้ะเดี๋ยวจะโชว์แหมไม่ยอมออกมาโชว์ตัวเลยจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะ ด่างสวยๆเลยเนาะกระถางที่สิบสี่จ้ะเศรษฐีสุพรรณด่างนะจ๊ะ กระถางที่สิบห้าจ้ะนี่ โอ้สวยจริงๆจ้ะเขาด่างได้สวยเขาแผงด่างได้สวยมากเลยจ้ะ เขาจะไม่ได้เป็นหน้าเดิมสักกี่ต้นเลยนะจ๊ะจะเป็นหน้าแบบนี้ทั้งหมดเลยจ้ะผ่าออกมาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะดูความด่างของเขาเนาะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณด่างนะจ๊ะกระถางที่สิบห้าจ้า กระถางที่สิบหกจ้ะนี่ สวยจริงๆจ้ะ เห็นไหมจ๊ะดูความสีสันและดูความด่างของเขาในใบเนาะ ถึงได้ว่ามีบางส่วนเขาผ่าออกมาแผงเป็นเจนจิราเนาะกิตติมาเจนจิราจ้ะอันนี้ไม่รู้เขาจะแผงไปไหนนะจ๊ะนี่ดูความสวยของเขาเนาะ ยังไม่มีชื่อนะจ๊ะก็ยังต้องเป็นเศรษฐีสุพรรณด่างอยู่นะจ๊ะกระถางที่สิบหกนะจ๊ะ กระถางที่สิบเจ็ดจ้ะนี่ดู ด่างได้ใจเลยไหมจ๊ะด่างได้ใจเลยจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะนี่ให้ดูใบนี้นะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เป็นเศรษฐีสุพรรณด่างเนาะนี่ให้ดูใบนี้เลยจ้ะแล้วทรงโหใหญ่มากแล้วใบยังหนาเนาะกระถางที่สิบเจ็ดนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณด่างจ้า กระถางที่สิบแปดจ้ะนี่ด่างเหลืองอย่างนี้เลยจ้ะด่างเหลืองสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ แล้วใบนี้นี่ให้ยิบเลยจ้ะด่างให้ยิบอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่สิบแปดนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณด่างนะจ๊ะ กระถางที่สิบเก้าจ้ะนี่ก็เศรษฐีสุพรรณด่างนะจ๊ะนี่ สวยๆเลยด่างเหลืองสวยจริงๆจ้ะด่างเหลืองสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ให้ดูความด่างของเขานะจ๊ะ อันนี้จะมีสีเป็นสีน้ำตาลสีแดงออกมาด้วยเนาะสวยๆเลยจ้ะกระถางที่สิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบจ้ะนี่ ดู เปิดด่างที่สะโพกก็เห็นไหมจ๊ะใบนี้เนาะ ดูใบล่าสุดของเขานะจ๊ะนี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะเปิดด่างเนาะกระถางที่ ยี่สิบนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณด่างจ้า กระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะเป็นบอนใบไผ่เนาะอันนี้ผ่าแผงมาจากหยกกำมะหยี่นะจ๊ะเป็นบอนใบไผ่อย่างนี้เลยจ้ะ บอกใครใครเขาจะเชื่อไหมจ๊ะว่าหยกกำมะหยี่จะแผงออกมาได้สวยแบบนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะเป็นบอนใบไผ่เลยเนาะนี่ดูความหนาใบนี้ยังหนาเลยจ้ะแล้วเนี่ย เห็นไหมจ๊ะ สีสันของหยกกำมะหยี่เขายังอยู่เนาะนี่เห็นไหมจ๊ะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ เป็นบอนใบไผ่จ้ากระถางที่ยี่สิบสองนี่ก็เหมือนกันนะจ๊ะเป็นบอนใบไผ่ใบหอกแผงมาจากหยกกำมะหยี่นะจ๊ะผ่าแล้วออกมาเป็นแบบนี้เลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบสองจ้า <coughs> กระถางที่ยี่สิบสามนะจ๊ะนี่ก็เหมือนกันจ้ะแผงออกมาได้สวยมากเลยนะจ๊ะ หยกกำมะหยี่จะนี่ใบนี้จะออกดำเลยเนาะสวยจริงๆจ้ะกระถางที่ยี่สิบสามนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบสี่จ้ะเป็นใบเก่าจ้ะเป็นใบเก่าหลุดออกมาเนาะกระถางที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะนี่เป็นบอนใบไผ่จ้ะแผงมาจากหยกกำมะหยี่นะจ๊ะผ่าแผงออกมาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบห้าจ้ะนี่ก็เหมือนกันจ้ะชุดเดียวกันเลยเนาะผ่าแผงมาจากหยกกำมะหยี่นะจ๊ะนี่ใบนี้สวยจังเลยจ้ะดำอย่างนี้เลยเนาะดำสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ <coughs> กระถางที่ยี่สิบหกจ้ะนี่ก็ผ่าแผงมาจากหยกกำมะหยี่จ้ะกระถางอันนี้เนาะนี่แผงได้สวยจริงๆจ้ะนี่ใบนี้เอาดำเลยมองใต้ใบนี้ดำปีเลยเนาะกระถางที่ยี่สิบหกนะจ๊ะเป็นบอนใบไผ่นะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะนี่ก็เหมือนกันจ้ะผ่าแผงมาจากหยกกำมะหยี่นะจ๊ะ ต้นก้านนี้ยังแข็งเลยจ้ะแล้วใบยังหนาเนาะใบหนาตึบเลยนะจ๊ะดำสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ลูกมะผ่าแผงมาจากหยกกำมะหยี่นะจ๊ะกระถางที่ ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะอันนี้กระถางยี่สิบแปดจ้ะนี่สวยจริงๆจ้ะ โอ้ยเอาไปรวมใส่ต้นกระถางใหญ่จะสวยมากเลยนะจ๊ะผ่าแผงมาจากหยกกำมะหยี่นะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบแปดจ้า กระถางที่ยี่สิบเก้าจ้ะนี่ จันประกายดาวจ้ะด่างเทพๆอย่างนี้เลยเนาะด่างเทพๆจ้ะสวยอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่ดูความสวยของเขาเนาะจันประกายดาวนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบเก้าจ้า กระถางที่สามสิบนะจ๊ะนี่ก็จันประกายดาวนะจ๊ะนี่ ด่างเทพๆเลยจ้ะให้ดูอย่างนี้เลยเนาะนี่ดูความด่างของเขาเนาะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ แล้วให้ดูฝั่งนี้จ้ะนี่สวยอย่างนี้เลยเนาะจันประกายดาวเนาะกระถางที่สามสิบนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบเอ็ดจ้ะนี่ก็จันประกายดาวเนาะนี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างเทพๆจ้ะในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ บอกใครใครก็จะเชื่อเนาะใหญ่ระดับไซส์ตั้งแม่เนาะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะกระถางที่สามสิบเอ็ดจ้า กระถางที่สามสิบสองจ้ะ อันนี้ก็แผงเนาะเดี๋ยวเขาแผงมาจากอะไรเดี๋ยวแม่คนมือบอนดูก่อนนะจ๊ะ แผงมาจากสำเภานาคนะจ๊ะผ่ามาจากสำเภานาคแล้วเขาแผงออกมาเป็นบอนใบหอกหอกเลยจ้ะหอกหยักใหญ่เนาะ นี่ แล้วใหญ่จริงๆจะเห็นไหมจ๊ะ สำเภานาคแผลงนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่ สามสิบสองนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบสามจ้ะนี่ใบเตยจ้ะมาลงอยู่ตรงนี้กี่กระถางไม่รู้เนาะ ใบเตยนะจ๊ะเปิดหน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะบอนใบหอกนะจ๊ะปีนี้บอนใบหอกใบไผ่มาแรงจ้ะ ใครต้องรีบเก็บนะจ๊ะเก็บสะสมเนาะกระถางที่สามสิบสี่นะจ๊ะนี่ บอนใบหอกจ้ะ หอกอันนี้หอกยาวเลยเนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะแล้วนี่ความด่างเนาะนี่เปิดด่างสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ แล้วหลอดใหม่โอ้สวยงามพระรามแปดจ้ะบอนใบหอกนะจ๊ะ ใบเตยนะจ๊ะสวยจริงๆเนาะกระถางนี้จ้ะกระถางที่สามสิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่สามสิบห้าจ้ะนี่ นี่บอนใบหอกอันนี้หน้าเขาจะกว้างเนาะหน้าเขาจะกว้าง มีทำท่าจะเป็นมีสะโพกเนาะนี่เปิดด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะดูสีของเขาเนาะแล้วต้นใหญ่ก้านแข็งแรงนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบห้านะจ๊ะ กระถางที่สามสิบหกจ้ะนี่โหสวยจัดประหลัดบอกเลยจ้ะนี่สวยอย่างนี้แล้วแข็งแรงจ้ะดูก้านหนู ก้านแข็งใบหนาโอ้โหเลี้ยงนอกตู้ตากแดดครึ่งวันยังไม่เป็นอะไรเลยจ้ะสวยจริงๆเนาะใบเตยจ้ะกระถางที่สามสิบหกนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบเจ็ดจ้ะ ปีศาจแดงนะจ๊ะปีศาจแดงหน้าเข้มๆ อี พี นี้มีสี่กระถางเท่านั้นเนาะมีสี่กระถางเท่านั้นนะจ๊ะกระถางที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะปีศาจแดงจ้ะโอ้โหดำปึ๊ดเลยจ้ะหน้าของเขาเนาะจะเลยคำว่าแดงไปแล้ว กระถางที่สามสิบแปดนะจ๊ะปีศาจแดงจ้ะใหญ่ๆสวยๆกันอย่างนี้เลยจ้ะนี่ดูความใหญ่ของเขาเนาะหน้าเข้มๆจ้ะหน้าเข้มๆอย่างนี้เลยเนาะใหญ่มากใหญ่มากเลยนี่เปิดด่างเลยเนาะเปิดด่างสวยๆเลยจ้ะ ความด่างของเขานี่แทบจะมองไม่เห็นเนาะเพราะว่าเขาเข้มจ้ะเข้มทั้งสีเขาเองและสีด่างเนาะ กระถางที่สามสิบเก้าจ้ะนี่สวยจ้ะกระถางนี้สวย ด่างยังไม่เข้มเท่าไรเนาะแต่ด่างสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะกระถางที่สามสิบเก้าเนาะปีศาจแดงจ้า กระถางที่สี่สิบนะจ๊ะนี่ก็ปีศาจแดงจ้ะใหญ่ก็เข้าเลยต้นนี้เนาะใหญ่กับพี่กับน้องเนาะแล้วหน้าดำปึ๊ดดำปึ๊ดเลยจ้ะใครชอบบอนเข้มๆจ้ะ เข้มๆดุดุเนาะนี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะให้ดูนี่ใบล่าสุดของเขาจ้ะ ดำปึ๊ดเลยเนาะกระถางที่สี่สิบนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบเอ็ดจ้ะ โวเคโนนะจ๊ะ อี พี นี้มีแค่กระถางเดียวเนาะแค่กระถางเดียวจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างเทพๆเนาะโวเคโนนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบเอ็ดจ้า กระถางที่สี่สิบสองจ้ะ ทับทิมทารานะจ๊ะทับทิมทาราด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ดูความด่างของเขาเนาะด่างสวยๆเลยจ้ะด่างฮาร์ปเลยเนาะแล้วใบนี้ด่างทั้งใบเลยจ้ะกระถางที่สี่สิบสองนะจ๊ะทับทิมทาราจ้า กระถางที่สี่สิบสามนี่ก็ทับทิมทารานะจ๊ะนี่ด่างสวยๆเลยจ้ะด่างสวยจริงๆเนาะอันนี้ด่างทั้งใบเลยจ้ะสวยๆอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบสามจ้า กระถางที่สี่สิบสี่จ้ะ นี่เขาก็มีชื่อว่าทับทิมทาราเหมือนกันเนาะใหญ่มากเลยจ้ะใหญ่จริงๆเนาะใบนี่ฝ่ามือแม่คนมือบอนนี่เล็กไปเลยจ้ะนี่ดูความใหญ่ของเขาเนาะดูบูมือแม่คนมือบอนเนาะใหญ่ไซส์ตั้งแม่กระถางแปดนิ้วต้องรอเลยนะจ๊ะทับทิมทาราจ้ะใหญ่จริงๆเนาะสวยจริงๆจ้ะกระถางที่สี่สิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบห้านี่ก็ทับทิมทารานะจ๊ะดูความด่างของเขาเนาะนี่ดูความด่างจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะนี่ สวยจริงๆจ้ะจะเป็นใบล่าสุดเนาะใบล่าสุดคือใบนี้นะจ๊ะนี่คือใบนี้จ้ะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะทับทิมทาราจ้ะกระถางที่สี่สิบห้านะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบหกนี่ก็ทับทิมทาราจ้ะนี่นะสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ ใหญ่ๆด่างสวยๆเลยเนาะ ทับทิมทารานะจ๊ะกระถางที่สี่สิบหกนะจ๊ะสวยๆใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่นะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบเจ็ดจ้ะนี่ เขามีชื่อว่าทองสยามนะจ๊ะนี่เขาเปิดหน้ามาสวยอย่างนี้เลยเห็นไหมจ๊ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะทองสยามนะจ๊ะแล้วใหญ่มากเลยจ้ะใหญ่จริงๆเนาะ ความใหญ่ความสวยของเขาจ้ะทองสยามนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบเจ็ดจ้า กระถางที่สี่สิบแปดนี่ก็ทองสยามนะจ๊ะนี่ใหญ่ไซส์ตั้งแม่จ้ะ กระถางแปดนิ้วต้องรอนะจ๊ะต้องรอจ้ะนี่ทองสยามนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบแปดนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบเก้านี่ก็ทองสยามนะจ๊ะอันนี้จะใหญ่สู้พี่เขาไม่ได้แต่ความสวยเขาสู้ได้เนาะ สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะทองสยามนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบเก้าจ้า กระถางที่ห้าสิบนะจ๊ะนี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะเขามีชื่อว่า หลวงตาเมืองนะจ๊ะหลวงตาเมืองจ้ะ สวยแล้วก็ด่างอย่างนี้เลยนะจ๊ะเปิดด่างเลยจ้ะไม้มีเชื้อด่างด่างแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างเนาะหลวงตาเมืองนะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบจ้า กระถางที่ห้าสิบเอ็ดนี่ก็หลวงตาเมืองนะจ๊ะนี่ใหญ่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเราใหญ่เนาะ กระถางหกนิ้วต้องรอนะจ๊ะนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะหลวงตาเมืองจ้ะกระถางที่ห้าสิบเอ็ดนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบสองจ้ะ เขามีชื่อว่าอมรนะจ๊ะอมรรัตนโกสินทร์จ้ะนี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ อมรนะจ๊ะเมื่อ อี พี ที่แล้วมีสองกระถางเนาะ อี พี นี้ก็ไปค้นหน้าสวยๆมาได้สองสามกระถางจ้ะ อมรรัตนโกสินทร์นะจ๊ะนี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะกระถางที่ห้าสิบสองจ้า กระถางที่ห้าสิบสามจ้ะนี่ก็อมรนะจ๊ะ อย่าสงสัยจ้ะอมรแผลงเนาะเขาแผงได้สวยมากเลยนะจ๊ะนี่แผงเขียวแล้วด่างอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะ อมรแผงนะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบสามนะจ๊ะ อมรแผงจ้ะแผงสวยๆเลยเนาะ กระถางที่ห้าสิบสี่จ้ะอันนี้จะเป็นหลวงตาเมืองนะจ๊ะหลวงตาเมืองจ้ะ ใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยเนาะนี่ความสวยของเขานะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบสี่จ้ะหลวงตาเมืองนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบห้าจ้ะ อันนี้จะเป็น โวเคโนเนาะมีสองกระถางจ้ะโวเคโนจ้ะนี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะยุ่มเขาหากันเนาะนี่ดูความสวยของเขานะจ๊ะโวเคโนนะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบห้าจ้า กระถางที่ห้าสิบหกนะจ๊ะ กระถางนี้ หาชื่อไม่เจอจะหาโฉนดยังไงก็หาไม่เจอนะจ๊ะ แม่คนมือบอนจำหน้าเขาได้เขาเหมือนเขาจะชื่อเดี๋ยวออเจอโฉนดอันนี้เลยจ้ะ มีชื่อว่า อะไรเนาะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ อะไรรัตนะพรรัตนะจ้ะโอ้ จ้ะเขามีชื่อว่าพรรัตนะนะจ๊ะอันนี้เขาต้นใหญ่เนาะนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบหกจ้า กระถางที่ห้าสิบเจ็ดนี่ก็ใช่นะจ๊ะพรรัตนะนะจ๊ะเขาแผลงออกมาเนาะหน้าเขาแผลงออกมาสวยอย่างนี้เลยจ้ะอันนี้แผงแดงนะจ๊ะพรรัตนะนะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบเจ็ดจ้า กระถางที่ห้าสิบแปดจ้ะนี่ดูความสวยนะจ๊ะความสวยพรรัตนะนะจ๊ะ ด่างทั้งใบด่างเทพๆอย่างนี้เลยเนาะ กระถางที่ห้าสิบแปดนะจ๊ะพรรัตนะจ้า กระถางที่ห้าสิบเก้าจ้ะเป็นไงจ๊ะสวยไหมจ๊ะดูดูทรงของเขาเนาะดูทรงใบดูสีสันของเขาเนาะสวยอย่างเงี้ยเลยจ้ะกระถางที่ห้าสิบเก้านะจ๊ะพรรัตนะนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบจ้ะนี่ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ หน้าสวยๆจ้ะ พรรัตนะนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางนี้สวยจริงๆจ้ะสวยจริงๆเนาะกระถางนี้ สวยมากเลยนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบจ้ะ กระถางที่หกสิบเอ็ดนะจ๊ะเดี๋ยวขออ่านโฉนดก่อนนะจ๊ะ เขามีชื่อว่า พรรัตนะนะจ๊ะนี่เขาหน้าตาเขาจะแผงไปเรื่อยเราก็จำไม่ค่อยได้เนาะเปลี่ยนไปหน้านู้นหน้านี้จ้ะ สวยอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะสวยๆเลยจ้ะพรรัตนะเนาะกระถางที่หกสิบเอ็ดจ้ะ กระถางที่หกสิบสองนี่ก็พรรัตนะนะจ๊ะ หน้าดังเดิมอันนี้คือหน้าดังเดิมนะจ๊ะด่างสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะกระถางที่หกสิบสองนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบสามจ้ะ เดี๋ยวขออ่านโฉนดก่อนจ้ะ อันนี้ก็พรรัตนะนะจ๊ะนี่สวยๆเลยจ้ะดูเขาด่างเนาะเป็นไงจ๊ะด่างฮาร์ปอย่างเงี้ยเลยจ้ะด่างสวยจริงๆเนาะกระถางที่หกสิบ สามนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบสี่จ้ะ เดี๋ยวขอดูโฉนดก่อนจ้ะ เขามีชื่อว่าหลวงตาเมืองนะจ๊ะหลวงตาเมืองจ้ะ ด่างสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะกระถางที่หกสิบสี่นะจ๊ะหลวงตาเมืองจ้ะด่างสวยๆเลยเนาะกระถางที่หกสิบสี่นะจ๊ะ หกสิบห้านี่ก็หลวงตาเมืองนะจ๊ะนี่ ดูความด่างนี่ใบล่าสุดนะจ๊ะด่างเทพๆเลยเนาะนี่ใบล่าสุดของเขาจ้ะหลวงตาเมืองนะจ๊ะในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะกระถางที่หกสิบห้านะจ๊ะ กระถางที่หกสิบหกนี่ก็หลวงตาเมืองนะจ๊ะนี่ ดูความด่างของเขาใบล่าสุดด่างอย่างเทพเลยจ้ะด่างฮาร์ปเลยเนาะ หลวงตาเมืองนะจ๊ะกระถางที่หกสิบหกจ้า กระถางที่หกสิบเจ็ดนี่ก็มาลงอยู่ตรงนี้เนาะ หยกกำมะหยี่แพลงนะจ๊ะหยกกำมะหยี่แพงจ้ะเป็นบอนใบไผ่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ พาออกมาชุดนี้ได้หยกกำมะหยี่หน้าดั้งเดิมอยู่แค่ไม่กี่กระถางจ้ะจะแผงออกมาเป็นแบบนี้หมดเลยเนาะหยกกำมะหยี่นะจ๊ะกระถางที่หกสิบเจ็ดจ้า กระถางที่หกสิบแปดจ้ะนี่โหใบนี้สวยมากเลยจ้ะดำอย่างนี้เลยเนาะดำแทบจะหาพื้นเขียวไม่เจอเลยจ้ะใบล่าสุดเนาะกระถางที่หกสิบแปดนะจ๊ะหยกกำมะหยี่แผงนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบเก้าจ้ะนี่ก็หยกกำมะหยี่แผงนะจ๊ะสั่งไปหลายๆต้นเนาะเอาไปรวมกระถางใหญ่สวยมากเลยจ้ะจะเข้มเข้มมากเลยจ้ะแล้วก็แข็งแรงเนาะเลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายเลยจ้ะหยกกำมะหยี่แผงนะจ๊ะกระถางที่หกสิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่เจ็ดสิบจ้ะนี่ก็หยกกำมะหยี่นะจ๊ะนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะสวยๆเลยโอ้ดูใบนี้จ้ะไผ่ได้ไผ่ดีไผ่จริงๆจะไผ่เลียวเลยเนาะกระถางที่เจ็ดสิบนะจ๊ะ กระถางที่เจ็ดสิบเอ็ดจ้ะจะเป็นกระถางสุดท้ายของ อี พี นี้นะจ๊ะนี่หยกกำมะหยี่นะจ๊ะ บอนใบไผ่จ้ะ ไผ่จริงๆจ้ะไผ่เลียวฟิบเลยเนาะปีนี้บอนไผ่บอนใบหอกมาแรงจ้ะต้องเก็บจ้ะใคร ไม่มีบอนหยกกำมะหยี่แผงต้องเก็บนะจ๊ะกระถางที่หก กระถางที่เจ็ดสิบเอ็ดจ้า จ้ะอันนี้ก็ทั้งหมดของ อี พี นี้นะจ๊ะมีเจ็ดสิบเอ็ดกระถางจ้ะใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะ ใครเพิ่มลายเป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้เลยเลยเลยจ้ะเป็นไม้สวยๆจ้ะในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่จ้ะใครสนใจก็สั่งได้อยู่นะจ๊ะช่องทางเดียวกับบอนสีเลยจ้ะ ก่อนจะจากกันไปแม่คนมือบอนก็ฝากกันเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า